คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำละครใหม่นะครับเพราะว่าทางเพจ ch7.com ไม่ใช่ทางเพจ Facebook นะครับผม CH7HD Drama Society นะครับเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการนะครับผมกับภาพ fitting นะครับผมแล้วก็ภาพหน้าปกและมีเรื่องย่อให้ด้วยวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องม่านบังใจนะครับเครดิตจากทาง Facebook เลยนะครับผมเขาบอกว่าแนะนำละครใหม่ 7HD ม่านบังใจบทประพันธ์สุดโรแมนติกของชูวงศ์ฉายจินดาที่จะกลับมาสร้างความประทับใจอีกครั้งการพบกันครั้งแรกของเวียร์ ศุกลวัฒน์และมุกดาร่วมด้วยยูโรทศวรรษเนยประภาดาเบนสันติราชฝ้ายสุภาพรป่านคมกฤษและนักแสดงมากฝีมืออีกครับคลั่งผลิตโดยบริษัทมุมใหม่จำกัดติดตามชมความเคลื่อนไหวละครและนักแสดงทางเพจ Facebook IG และ Twitter ช่อง 7 นะจ๊ะนะครับอันนี้ก็เป็นภาพอย่างเป็นทางการนะครับผมของทางช่องเนี่ยที่เอามาลงให้ทุกคนเห็นนะครับแล้วก็มีเรื่องย่อให้ดูด้วยเดี๋ยวผมไปอ่านให้ทุกคนฟังนะครับเรื่องราวของความรักต่างวัยที่เริ่มต้นจากความเข้าใจผิดเมื่อสาวน้อยจอมทิฐิคิดว่านักธุรกิจหนุ่มใหญ่เป็นผู้พรากชีวิตของพ่อเธอไปด้วยอุบัติเหตุแถมยังใช้เงินบีบบังคับให้เธอต้องแต่งงานด้วยเธอจึงยอมแต่งงานกับเขาเพื่อหวังปอกลอกสมบัติตามคำแนะนำของแม่เลี้ยงกว่าที่เธอจะรู้ว่าเขารักเธออย่างจริงใจและทำทุกอย่างเพื่อให้เธอรอดพ้นจากน้ำมือของแม่เลี้ยงทุกอย่างก็เกือบจะสายจนเกินไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องย่อนะฮะที่แบบว่ารวบรวมเนื้อหาของทั้งเรื่องจริงๆแล้วผมเคยอ่านเรื่องย่อเต็มๆมาครับผมลงไว้ในช่องของผมละหลายๆคนก็อาจจะเคยฟังนะครับตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องในเลยในเวอร์ชันเก่านะครับเรื่องย่อที่อ่านให้ทุกคนฟังเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องย่อของทางช่องที่ปล่อยมานะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกับในเวอร์ชันเก่าอยู่นะฮะเขาบอกว่าสาวน้อยจอมทิฐินะครับผมนั่นก็คือตัวเฟื่องระดานั่นเองที่รับบทโดยมุกดานะครับคิดว่าตัวทันเนี่ยทันพฤกษานนท์นะครับเป็นผู้พรากชีวิตของพ่อเธอไปด้วยอุบัติเหตุแต่ว่าในนี้เขาบอกว่าคิดว่าแต่จริงๆแล้วทันพฤกษานนท์ก็เป็นคนขับรถชนพ่อของเฟื่องระดานะแถมยังใช้เงินบังคับให้เธอต้องแต่งงานด้วยเหตุผลที่ทันเนี่ยต้องบังคับให้เฟื่องระดาเนี่ยมาแต่งงานด้วยเพราะว่าต้องการช่วยเหลือนะครับผมเฟื่องระดาเนี่ยจากแม่เลี้ยงเพราะว่าแม่เลี้ยงของเธอเนี่ยจะขายเธอให้กับเสี่ยนะครับแต่ว่าตัวของเฟื่องระดาเนี่ยไม่เคยเข้าใจเลยนะครับเธอก็พยายามที่จะแก้แค้นด้วยการที่จะปอกลอกสมบัติของทันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็มารู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมมันเป็นเพราะว่าความหวังดีที่ทันเนี่ยทำให้เพื่อให้เธอเนี่ยรอดพ้นจากน้ำมือของแม่เลี้ยงนะครับอ่ะเรื่องราวก็คล้ายๆกันแหละนะครับผมยังไงก็ติดตามเรื่องนี้นะครับผมเป็นผลงานของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับประกบคู่กับมุกดาครั้งแรกเลยนะครับน่าจะได้ดูกันในปีหน้า ก็ติดตามชมแล้วกันนะครับผมเรื่องนี้น่าจะได้รู้จากหลังเรื่องยอดรักนักรบนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ